สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่าขอนำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสองราคาถูกคุณภาพดี รถบรรทุกได้ราคาไม่เกิน ไม่เกินงบนะคะ Mitsubishi triton ค่ะ รถกระบะมือสองปี สองพันสิบสี่ ค่ะทุกท่านเป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลค่ะ พร้อมวิ่งงานได้สบายนะคะ ในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทค่ะทุกท่าน รถกระบะมือสองตอนเดียวนะคะ พร้อมคอกสแตนเลสให้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ดีค่ะ ขับขี่วิ่งได้สบายนะคะ บรรทุกหนักก็ใช้ได้ สนใจ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถนะคะ ติดต่อทักหาผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป อย่าลืมนัดล่วงหน้าและไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่านเอง แอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ